นะ ถ้ามันทันตอนเราอยู่ข้างในนี่น่าจะไม่รอดโอ้ติดลบว้าว
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย อุ๊ยพี่เลียว
อุ้ย
ไม่ม
อุ้ยี อุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันเดินตามด้วย
มันปิดประตูด้วย
มันเดินตามด้วยมันเดินตามด้วย
เปิดโอ้โหปิดประตูด้วย
โอ้ยตกใจตกใจตกใจ
เดี๋ยวนี้ชิลกันไปหรือเปล่าความตกใจอยู่ที่ไหน
ผีบอก ได้จัดให้ Revenant
หนูยังก็ตกใจหนูยังตกใจอยู่นะ
คือแต่ตกใจตอนที่มันโผล่อะแต่ละว่า ไอการโดนฮันต์โดนอะไรแม่งเป็นเรื่องปกติแล้ว
Crucifix Motion South Steven Moore Alone
ฮัลโหล
Steven อีกแล้วเหรอ Steven เรานี้เน้นเปิดไฟหน่อยแล้วกัน Sanity จะได้ลดน้อยๆมันเปิดได้กี่ดวงนะ7ใช่ไหม
7ดวง
เอากุญแจมาแล้วใช่ไหม
มีเดียมแมป มีเดียมแมป8
โอเค
อะไรเหรอ
หมายถึงจำนวนไฟที่เปิดได้อะ เราเปิด ล็อบบี้แล้วก็ตรงโซนกลางไหม2ดวงก่อน โอเค
หาห้องผีก่อน หมายถึงว่า
ได้เดี๋ยวไปเดินตรงกลางแล้วก็ไปโซน B แล้วกันนะ
ใช่ครับ
อันนี้เจอชั้นสองบ่อย
ใช่ใช่ใช่ ไอ้ยาใช่ใช่ เปิดประตูนะครับขออนุญาต
แล็บเอก
โอเค โอเคเปิดทั้งหมด3ดวงแล้วตอนนี้
คนก็เปิด
ก็เปิดถ้าดูเสร็จแล้วก็ปิดด้วย
นับด้วย
ตอนนี้เปิด3 ดวงแล้วนะข้างล่าง
เดี๋ยวปิด
โอ้โห โอ้โห เปิดประตูนะ
นี่ถ้าเจอผีโรงอาหารนี่ทำไงดี
ไม่รู้เหมือนกัน
กว้างมาก
มันสามารถหลบหลังเคาน์เตอร์ได้ไหมนะหลังเคาน์เตอร์ขายอาหารนะ
อย่าหวัง
ไม่รู้น่าจะได้มั้งมันมีห้องหนึ่งเฮ้ย
ไม่รู้
แต่ถ้าเป็น
เจอ เจอผีห้องน้ำโซนเอ
จริงปะเนี่ย โอเค
เราข
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อวนไปปิดไฟก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
งั้นเราปิดไฟโซนฝั่ง B เลยแล้วกัน
พี่ป๋องครับ
ประหยัดไฟ ทำไมครับ
พลังงานแรงมากครับ
นะครับ EMF 5เหรอ
Are you here? Are you here? Where are you? Can you talk?
ได้ยินเสียงน้ำ
Are you here? Are you here?
Are you here? Are you here? Are you here? มีอุยจ้าไหมนะ มีแต่ลูกบาศก์ อุยจ้า Nope Nope ไม่มี เป็นไงบ้างตอบไหม
ไม่ตอบ
ไม่ตอบ
อย่างไกล
ไม่ไกลหรอกลงชั้นสองมาก็เจอเลยนะ
เปิดน้ำด้วย
ใช่
โคตรไกล เอ้ยไม่ใช่ห้องโคตรกว้าง
ดึง นะ ถ้ามันทันตอนเราอยู่ข้างในนี่น่าจะไม่รอดโอ้ติดลบว้าวโอ้ยโอ้ย
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยพี่เลียว
โอ้ย
ไม่ม
โอ้ยีโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันเดินตามด้วย
มันปิดประตูด้วย
มันเดินตามด้วยมันเดินตามด้วย
เปิดโอ้โหปิดประตูด้วย
โอ้ยตกใจตกใจตกใจ
ปิดประตูเหล็กให้ด้วย
เออเออ เมื่อกี้มันโผล่แล้วเดินตามด้วยอ่ะโคตร โคตร aggressive อ่ะ
พลังงาน แรงมากครับ
ใช่ตัวนี้สุดยอด
อยู่เนี่ยอะไรฮะหน้าห้องหน้าประตูเลยเนี่ย ขออนุญาตนะครับผม ขอเปิดไฟนะครับขอเปิดไฟนะครับ ขออนุญาตนะครับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับไปแล้วครับ บายครับ Are you friendly?
No
Are you friendly? โอเคครับ <laughs> โอเค Date
ตอบเหรอ
ตอบ Are you friendly?
อ่ะ
Date โอเค
อ่า freezing
Freezing กับ Spirit Box
Spirit Box Demon Yurei
อีกแล้วเหรอ Ghost Orb กับ Writing Freezing Spirit Box จริงๆเราดู Writing ได้เลยนะเราวางสมุดไว้แล้วไปดูกัน
โซนบีทำไมไฟไม่ติดมองไม่เห็น
เราปิดอ่ะ
เหรอ เราไม่ได้ <laughs> ปกติคือถ้าเจอห้องผีปุ๊บจะโยนไฟฉายหน้าห้องเลย เพื่อที่จะ
เขียนไหมอ่ะ
กี้มันอยู่ในห้องใช่ไหมพี่เหลียว
ไม่ขี ใช่ใช่อยู่ในห้องข้างในเลยตรงนั้นเลยตรงกลางเลยเดียวตรงที่เราสมุดวาง Are you here? โอ้โอ้โผล่หลัง
กูเห็นแล้วล่ะไม่กูไม่ได้เห็นหรอกกู
มา
มีกล้อง
ได้ยินเสียง
<laughs> โอ้ยมันโผล่บ่อยไว้ตัวนี้
ก็
นะ มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นยูเรเหมือนกันห่วงถิ่น ไปเอากล้องดีกว่า ปัญหาคือตอนนี้มันโผล่แต่ตอนนั้นไม่มีกล้อง
ไปกันแล้วเหรอยังไม่ได้วางเกลือเลย
ไม่ไปมาเปิดไฟ
เราไม่มีของอ่ะ
โอ้ย
กูเข้าไปมันก็เข้าไปมันก็เอ้ยเมื่อกี้มึงเข้าไปมันก็โผล่กูเข้าไปมันก็โผล่
เออ <coughs> อุเง
มันน่าจะห่วงที่อ่ะไปดิเล่
อุเง อุเง
เอามีอะไรให้ใช้ไหมอ่ะเอาของมาให้ใช้ชิ้นหนึ่งดิ
อ่ะ
มาเข้ามา ไม่มีของไงเมื่อกี้จะกลับไปเอาของ
ตั้งกล้องไปละ
ก็ยังไม่ชินอยู่ดีแหละว่าผมอยู่คนเดียวผมไม่อยู่คนเดียวครับ
Do you like salt? This one is from Genshin Impact.
How you like that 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 that
This one is come from Genshin Impact.
Freezing อ่ะ
Freezing โอเค ก็เป็น Freezing กับ Spirit Box อะขาดอย่างเดียว <coughs> ยังไม่ได้ถ่าย Dirty Water เลย
ขาด motion sensor ได้ป่ะเอา motion sensor ไปยัง
เอามาอันหนึ่ง
ยังเลย
เอามาอันเดียว
โอเคเดี๋ยวกลับไปดูออฟ กำลังเดินกลับรถ
ตึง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 
motion ยังไม่ผ่าน crucifix ยังไม่ผ่าน มี orb
เย่ วันนี้ผีใจดีจัง
ครบแล้วเหลือ quest ใช่ไหม
ใช
ใช่แต่ crucifix กับ
่
motion sensor
crucifix น่าจะได้เพราะว่ารู้ว่ามันเกิดตรงไหนแล้ว
กำลังเอากล้องไปให้ด้วย หยิบ motion sensor มาเพิ่มก็ได้
ปะ เอากล้อง
มันดับ
ฟรี
ตึง
ไฟว่ะ
ซิ่ง
มัน
สปิริตโกดออ
เน
จบละ
เน
จบละมันดับไฟมองไม่เห็นหยิบไฟฉายใหม่ก่อน
เน นะฮะ
ไฟฉายอยู่หน้าห้อง
เนี่ยมีไฟฉายมี strong flashlight เหลืออีกอันนึงอะ กล้อง motion crucifix เดี๋ยว motion ไปเพิ่มอันหนึ่ง แกจะทิ้งอะไรอ่ะจะทิ้ง crucifix หรือทิ้ง motion ทิ้งชิ้น
ทิ้ง ทิ้ง motion ไปถือกล้องไป
โอเค โอเค
มี motion อยู่ข้างหน้าอันหนึ่ง
งั้นกล้องเราถือ motion ไป2อันแล้วเอ้ยจริงไม่ต้องก็ได้มั้งมันรู้อยู่แล้วอยู่ตรงนั้นเอากล้องไปดีกว่า ถล่มมันได้กล้องเนี่ยไป ไฟเปิดแล้วนี่เดียว
เหรอ
เออ
อืม
ควรประสาทใช่ไหม
นะ
ใครทิ้งใครทิ้งน้อง
ไหนอะ
พี่ไง พี่กลับมาเอาไฟฉาย
ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ
คราวนี้น่าจะลาดแล้วแหละเพราะโผล่สองรอบละ
โผล่รอบแรกคือวิ่งไล่ด้วยนะที่สำคัญนะ ห่วงที่
บอกว่าอุ๊ยอุ๊ย
นั่น
นั่นไงแหละ
อุ๊ย
นั่นไงกู
อุ๊ย
จ้า
ไม่ทันขาดคำเลยไอ้บ้าเออ
จริงๆเราน่ากินยาก่อนนะ
โอเค
เสียงมันอยู่ข้างล่างหรือข้างบนวะ
อ่ะกระดูกอยู่ห้องนี้กระดูกอยู่ห้องนี้เลยกระดูก หนีผีมาเจอกระดูกพอดี
อืม โอเค
เสียงมันอยู่ข้างล่างหรือข้างบนวะเมื่อกี้ งง
อยู่ข้างๆเราอยู่ข้างๆเรา
ข้าง เหมือนมันอยู่ข้างล่างนะ ตึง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  ติดไปหน้าประตูเลยไหม
ปิดไฟไม่นะ ไม่นะ
ถ้าจะถ่าย Dirty Water น่าจะต้องไปกินยาก่อนเนี่ย
ไม่เป็นไรหันไปแล้ว
เอ้ยมาแล้ว
มาแล้วคืออะไร
พี่แม็กปะ
สวัสดีจ้า It's high noon
ตรงไหนดีวะติดตรงนี้แล้วกัน โอ้ยทำไมมันอยู่ไกลจังวะไอ้ dirty อ่ะ
โอ้เข้าไปแม่งล่าได้ชิบหายเลยเอ๊ะใคร โอเคได้แล้วใช่ไหม
ได้ไหมล่ะ
อุ้ย
อุ้ย อืมปิดประตูอีกแล้ว
ปิดประตูใส่
ไม่เช็คแล้วโว้ย
เฮ้ยเดินตามอีกแล้วเดินตามอีกแล้ว
กูไม่เช็คแล้วโว้ย
เดินตามอีกแล้ว มันเฮ้ย ปิด
ไหนวะ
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 หันหัน
ไหนวะ
ไม่ได้หัน
ไม่ได้หันไม่ได้หัน
ไอ้เหี้ยพลัง
เฮ้ย อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
พลัง
โอ้ยโคตรพลังอยู่นี่อยู่นี่ ตรงประตูห้องอาหารตรงประตูห้องอาหาร
อะไรอยู่ไหน
ถ่ายไม่ทันแม่งเดินไม่
อะไร
ไปแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ถึง
มาเดินไปทางนู้นเหรอ
เออมันเดินทางนู้นโหมาอย่างไกลอ่ะ
โอ้นี่มัน
เอานี่หันเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้หันไม่
ไม่ได้หัน
ไม่ได้หันไม่ได้หัน
ได้หัน
ไม่ถ่ายไม่ทันแม่ง
เนี่ยได้รูปโกด
ได้ dirty water ด้วยโอเค
นะ
ถ่ายอย่างไกลอะ dirty water
อ่ะ
ไม่กล้าเดินไปไกลกว่านั้นอ้าวมาวะอ้าวยังกับพี่ไฟ
กับพี่ไฟเล่นเฉยๆเหรออย่านะ ปิดให้ด้วย
ดุจริงๆ
ดูมากโอ้โหออกไกลมากอ่ะออกมาไกลมากอ่ะ
ดุมาก เออ
แต่ปิดประตูใส่หน้าสองรอบติดกันด้วย
แล้วแบบ
ใช่
ปิดเปิดปิดประตูไว้เล่นเป็นแบบ
เอ quest อ๋อ quest เหลือ crucifix ยังไม่ผ่าน
ปุ้มปัมปุ้มปัม
แต่นี่ยังไม่เปิดแรงสุดที่เคยเจอนะเคยเปิดแรงสุดที่เจอคือแบบเปิดแล้วมันกระเด้งกลับไปอีกทางนึงอ่ะโคตรแรงอ่ะนั่นอ่ะไม่รู้ผีอะไรจำไม่ได้ Crucifix เหรอ
ไปเลย crucifix
Crucifix เอาปะระ โอ้กอซับอันเบอร์ สวยจัง
เออ
หรือจะไป
เออแต่รอบเมื่อกี้ที่มันหันน่ะคือ crucifix วางไว้ในห้องสองอันแล้วนะ
Crucifix เราไปวางใหม่ไหมเรารู้ว่ามันไปวางตรงมันเกิดเลยอะลองไหม
ต้องขยายพื้นที่อะในการวาง
เอาไหม กินยาก่อนกินยาก่อนเมื่อกี้เราเข้าไปไม่ได้กินยา
ได้
เอ้ากดผิด
เอาหยิบผิดอีก
ถ่ายรูปเฉย
เลียวกินสองอันเลยเลียวกินอ่ะ เลกินยัง
เลกินแล้วเหรอ
กินแล้ว
อ่ะงั้นเราเป็นเรากินสองอันสินะ
เออเลียวกินสองอัน
ไปเดี๋ยวไปย้าย crucifix กัน สวัสดี ผีชื่ออะไรนะ
ชื่อ
สตีเวนจอห์นสันปะ ใช่ปะ
จำไม่ได้
สตีเวนมัว
สตีเฟนมัว
แต่ Alone นะ
อ้าวแสดงว่ารอบนี้ไม่
แต่ Alone นะแต่ว่า
ได้ดู
active มากตอนเข้าไปหลายๆคน
Active จัด ปิดไฟเหรอ นายปิดไฟแล้วเหรอ ครับสวัสดีครับสวัสดีรอบสองพอดีไปซื้อของมาซื้ออะไรมาม่าหรือว่าของกินเหรอ
หิวอ่ะ
หิวเหมือนกัน
หิว หนูวากิวไหมล่ะ
ทำไงดีนะมาม่า
มาม่า
อืม
มาม่าต้องกินมาม่าแล้วแหละ
โหกินตอนนี้ กินตอนนี้ชดใช้กี่วันวะไม่กินดีกว่า
ช่างมันเถอะ
อืม
ช่างมันเถอะ
<laughs>
กินตอนนี้ก็หิว
ทุกอย่างแก้ได้ด้วยการกิน
อุ้ยมันจับประตูแบบว่า
โอ้ยเหี้ยตกใจมึงจะจับประตูทำไมล่ะนี่
มาม่า ดาฮานาพีส
ไม่หาหรอก สถานที่เยอะ
จริงเหรอ
เนี่ย
ครูซิฟิก
อัน มีอันซ้ายกับอันขวาเนี่ยคือพยายามจะทำให้ครอบคลุมแล้วอะ
นี่ ตรงนี้เลยนี่แหละ แน่นอน
ไม่ไม่ ระยะมัน3 เมตรอะเลี้ยวมันต้องแบบ
นี่แหละวางตรงที่มันเกิดนี่แหละชัวร์
จริงเหรอ
สตีเวนมัว are you here สตีเวนมัว สตีเวน
ปิดอีกแล้วไอ้บ้า
มันปิดอีกแล้วเหรอ
เออ แม่งปิดเก่งมาก
ทำไมนายถึงชอบเล่น สตีเวนมัว give us a sign
คือพี่เดียวกับหนูคือ <laughs> ตั้งหลักไกลมาก
สตีเวนมัว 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 โอ้โหมันโอ้ยมันเขียวหน้าห้องเลยว่ะแป๊บนึง สตีเวนมัว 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 give us a sign สตีเวนมัว
แอคแท็ก
สตีเวนสตีเวนมัว
แอคแท็ก ซีเมนมัว
Defense
แอคแท็ก
สตีเวนมัว
Kill us
สตีเวนมัว
Kill us
กลับไปดูไหมผ่านยัง หรือไม่ก็กลับไปดูคนหนึ่งอีกสองคนล่อไป
เลย
สตีเวนมัว
ไม่ไม่ต้องหาอาสาสมัครเลยอะจริง
สตีเวนมัว
พอบอกกลับไปดูคนหนึ่งปุ๊บ
สตีเวนมัว
เพ่นไปเนี่ย <laughs> เพ่นกันปาล่าไปคนหนึ่ง
เออหันตูดให้เลยอะ
เพ่นแนบไปเลย
สตีเวนมัว are you here สตีเวนมัว
ซีเมนมัว
มันยังไม่กระพริบไฟเลยอะสตีเวนมัว are you here สตีเวนมัว give us a sign สตีเวนมัว สตีเวนมัว give us a sign
จะ sanity เยอะไป
ใช่ sanity เยอะไป
อ๋อตกใจ
เหลือ50ยังไม่ผ่าน
นั่นแหละสตีเวนมัว are you here โอ้ เตะหนังสือ ไม่ชอบหนังสือเหรอ สตีเวนมัว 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 give us a sign สตีเวนมัว สตีเวนมัว give us a sign ผ่านยังเลสตีเวนมัว สตีเวนมัว Hello there สตีเวนมัว สตีเวนมัว give us a sign สตีเวนมัว มัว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 โอ้เรียบร้อยไปแล้
โอ้ยมันเกิดหลังห้องเลย
ว ต่างห้องเลยเหรอ
อืม
สตีเวนอย่าเข้าห้องขวานะตาย
ยังอยู่ มันออกมาแล้ว
ไปทางไหนดีนะ เลี้ยวขวาเฮ้ย โดนประตูผลักเราได้ด้วย crucifix ไม่ผ่านใช่ไหม
มันเกิดด้านในไง
ผ่าน อืม ใช่เกิดหลังห้องเลย
เอาใหม่
อืม โอเค
โอเคอยู่แล้ว
ไป ต้องมีความเร็ว
คือเสียงแม่งใกล้นะ
ห้องอ่ะมันเกิดหลังห้องเลยอ่ะ
Sanity เท่าไหร่อ่ะเล
ตอนนี้ sanity 50พี่เดียว30
ไปได้อยู่ย้าย crucifix
ได้อยู่ ไปต้องเร็ว
ต้องเร็ว
เปิดไฟได้ละกันลดโอกาส
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
โอเค อ้าวดับเลยเหรอ เสียวจุ้งเลย
แถวๆนั้นแหละเอ
เฮ้ย ตกใจ
อ
ไปแล้ว โอ้ยได้ยินเสียงเท้า
<laughs> ปิดไฟมันด้วยปิดไฟมันด้วย
ไม่ต้องปิดก็ได้
สตีเวนมัว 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 Are you here? สตีเวนมัว สตีเวนมัว สตีเวนมัว
10ละ
อะไรนะ
ต่ำกว่า50ละ
สตีเวนมัว crucifix ผ่านยังดูให้ด้วยนะสตีเวนมัว
ยังไม่ผ่าน
ผ่านปุ๊บก็เพนอ่ะ
จับประตู
สตีเวนมัว
ยัง
สตีเวนมัว
เอ้ย
เอ้าทำไมหัน
โอ๊ยทำไมอ่ะ อันนี้มาเกิดกลางห้องว่ะ
อ่ะกลางห้องก็วาง crucifix ไว้นะ
ไม่เกิดในห้องน้ำห้องกลางอะห้องอาบน้ำอันกลางอะ
เอ้า เวรกรรม
มันต้องวางก่อนล่าใช่ไหมวางก่อนมันล่าใช่ไหม
วะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ งั้นน่าจะยากแหละห้องมันใหญ่อะ
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
ไปดีกว่าถ้างั้น ห้องใหญ่อะมันสุ่มเกิด วางยาก ไอ้ผีบ้า
ไอ้เต้าบ้า ไอ้เต้าผีบ้า ไดโนเสาร์
คืออะไรวะไดโนเสาร์ โอเค เอามา
เอ้าทำไมเลิกฮันเร็วจังอะ เหมือนมาเดินขึ้นไปชั้น2นะเมื่อกี้
ไม่นะ อะไร
วางหน้าประตูไม่ได้ต้องวางตรงในอาณาเขตประมาณ3 เมตรตรงที่มันจะฮันอ่ะเนาะ เอ้า ตกใจนึกว่าฮัน อะไรอ่ะ สวัสดีซียูเป้งครับวาฮาซาอัปปะอินิคืออะไรวะไม่รู้เหมือนกัน ไม่หรอก Welcome อี ไม่เอาแล้วกันมันสุ่มอ่ะไม่รู้มันจะเกิดตรงไหนด้วย เมื่อกี้อุตส่าห์เสี่ยงชีวิตไปวางในห้องก็ไม่ยอมเกิดในห้อง แต่พอเราเปลี่ยนสถิตเปลี่ยน crucifix ตำแหน่งปุ๊บมันเกิดที่เดิมเฉย ไปต่อแล้วนะ ไป โอเค ตึงตึงตึงดึงดึง ติดอือจ้าไหมไม่ติด โอเคแม่ของ
แต่ก็ได้ตังค์เยอะนะ
เย่ตังเยอะจังเลย